หลายคนคงเคยเห็นหน้าตาของเจ้าเครื่องนี้กันมาบ้างนะครับ อาจจะผ่านจากหนัง หรือว่าอาจจะผ่านจากการ์ตูน และสิ่งที่ทำให้เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยโด่งดังนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักก็คงจะต้องให้เครดิตกับเจ้า ae86 นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยได้ประจำการอยู่ในเจ้า ae86 นั่นเอง อาจจะเป็นเครื่องที่ไม่ได้แรงอะไรมากนักนะครับ ถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่น แต่ก็ถือว่ายังเป็นที่นิยมพอตัวเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกถึงประวัติและก็สมรรถภาพของเจ้าเครื่องตัวนี้กันว่ามีกี่ generation มีแบบไหนกันบ้าง ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดและเล่าถึงประวัติของเครื่องตระกูล 4AG ไปแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้เจาะไปในตัวแต่ละตัวว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับคลิปก็จะเป็นของเจ้า 4AG 16 วาล์วเราก็จะมาดูกันว่ามีแบบไหนมี generation ไหนบ้างนะครับผม ต้องบอกก่อนว่า 4AG รุ่นแรกคือรุ่น Blue Top นะครับ Blue ที่แปลว่าน้ำเงิน เปิดตัวในปี 1983 นะครับ แล้วก็ตัวฝาสูบเนี่ยใครจะรู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังและได้เป็นผู้พัฒนาฝาสูบนะครับก็คือ Yamaha นั่นเอง ผู้พัฒนาฝาสูบของ 4AG 16 วาล์วเนี่ยก็คือ Yamaha Motor Corporation นะครับ แล้วก็ผลิตขึ้นที่โรงงานชิโมยามะนะครับของ Toyota ความน่าเชื่อถือและก็ประสิทธิภาพที่พอตัวของเครื่อง 4AG นั้นนะครับทำให้มีจำนวนผู้ที่ชื่นชอบ และก็เป็นฐานแฟนคลับมากนะครับ เนื่องจากตัวเครื่อง 4AG นี้นะครับเป็นตัวเลือกยอดนิยมเลยสำหรับการเปลี่ยนเครื่องให้กับรถ Toyota รุ่นอื่นๆ เช่น KE70 แล้วก็ใน KE รุ่นอื่นๆนะครับ ก็ KP61 ในประเทศญี่ปุ่นพวกนี้เนี่ยก็เวลาเลือกที่จะวางเครื่องหัวฉีดเนี่ยส่วนใหญ่จะวางเป็นเครื่อง 4AG 16 วาล์วตัวเลือกแรกๆเลยที่เขาจะเลือกกันนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่อะไหล่ทุกวันนี้เนี่ยได้ยกเลิกการผลิตไปไม่กี่ปีก่อน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับว่ายกเลิกการผลิตเพราะอะไร เครื่องตระกูล 4A รุ่นนี้นะครับได้ผลิตออกมาถึง 5 ช่วงอายุคนเลยก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 1983 นะครับถึงปี 1991 สำหรับรุ่น 16 วาล์วนะครับส่วนรุ่น 20 วาล์วเนี่ยผลิตปีสุดท้ายคือปี 1998 นั่นเองและในคลิปนี้นะครับเราจะยังไม่พูดถึงตัว 20 วาล์วกัน เราจะมาเจาะลึกกับเจ้าตัว 16 วาล์วกันก่อน 4AGE 16 วาล์วรุ่นแรกนะครับคือรุ่น Blue Top นะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ารุ่น T-Wit นั่นเอง ผลิตในปี 1983 นะครับ มาแทนเครื่อง 2TG นั่นเอง ที่เป็นเครื่องยนต์ twin cam ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับของ Toyota ในยุคนั้น รุ่น 4AG Blue Top นะครับ สามารถสังเกตได้ที่ฝาครอบวาล์วนะครับว่าจะมีตัวหนังสือสีดำที่เขียนว่า Twin Cam กับ Toyota 1600 และก็มีตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ เขียนว่า 16 วาล์วนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีสังเกตนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยคือรุ่น Blue Top นะครับ สังเกตที่ฝาครอบวาล์วได้เลย เครื่อง 4AG 16 วาล์วนะครับถือว่ามีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็แข็งแกร่งมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่มีการผลิตโดยใช้บล็อกเหล็กทั้งหมดซึ่งมีน้ำหนักเพียง 271 ปอนด์หรือ 123 กิโลกรัมนั่นเอง ลดลงมามากกว่า 15% นะครับเมื่อเทียบกับเครื่อง 2T ที่ผลิตมาก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็มีเสียงที่เงียบกว่าเนี่ยถึง 4 เดซิเบลเลยทีเดียว ในก่อนหน้านี้นะครับเครื่องยนต์ 2T เนี่ยได้ดีไซน์ออกมาแค่ 2 วาล์วต่อ 1 สูบเท่านั้นนะครับแต่สำหรับเครื่อง 4AG 16 วาล์วเนี่ย Toyota และก็ Yamaha นะครับได้ตัดสินใจเปลี่ยนมาดีไซน์ให้เป็น 4 วาล์วต่อ 1 สูบนะครับผมแล้วก็มีแรงม้า 112 ถึง 114 PS นั่นเอง แรงม้า 112 ถึง 114 PS ที่ 6,600 รอบต่อนาที มีขนาด 1,587 ซีซีนะครับ แล้วก็ มีแรงบิดเนี่ยถึง 4,800 รอบต่อนาที อันนี้เนี่ยเป็นในตลาดรถของอเมริกานะครับ เนื่องจากอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เข้มงวดเรื่องการปล่อยมลพิษไอเสียมากนะครับ จึงทำให้ต้องลดแรงม้าลงไปเนี่ยจากเดิมที่ญี่ปุ่นเนี่ยผลิตมาสูงสุด 130 แรงม้านะครับ ยังต้องลดเหลือแค่ 120 แรงม้าเลย ที่อเมริกาเนี่ยสูงสุดก็ 114 แรงม้านะครับสำหรับเครื่องรุ่นแรก 4AG 16 วาล์วรุ่น Blue Top นะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีพอร์ต ID ที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็รวมถึงคุณสมบัติ TWIS เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าคุณสมบัติ TWIS เนี่ยคืออะไร TWIS นะครับย่อมาจาก Toyota Variable Induction System นะครับเป็นระบบ ID แปรผันนะครับที่ได้รับการออกแบบโดย Toyota นะครับเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์หลายวาล์วนั่นเอง มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงแรงบิดต่ำสุดของเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับที่มีประสิทธิภาพสูง โดยการเปลี่ยนรูปทรงของ ID เนี่ยให้มีขนาดตามความเร็วของการหมุนของเครื่องยนต์นั่นเอง ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้เครื่อง 4AG 16 วาล์วรุ่น Blue Top เนี่ยมีขนาด ID ที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่นนั่นเองนะครับผม เพราะว่ามีคุณสมบัติ TWIS นั่นเอง เครื่องรุ่นแรกนะครับจะวางใน ae86 แล้วก็ AW11 นะครับผม อันนี้ก็คือรุ่นรถที่วางคร่าวๆนะครับ ต่อมารุ่นที่2นะครับคือรุ่น Red and Black Top นะครับ ผลิตตั้งแต่ปี 1987 ถึง 1988 นะครับ รุ่นที่ 2 นี้เนี่ยได้ทำการปรับแต่งปลายก้านสูบนะครับให้ใหญ่ขึ้นมาอีก 1.65 นิ้วนะครับ แล้วก็เสริมเหล็กอีก 4 ซี่ที่ด้านหลังของบล็อกเครื่องยนต์นะครับ จากเดิมเนี่ยมี 3 นะครับ เพิ่มมาอีก 4 นะครับ รวมเป็น 7 ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีแรงม้ามากกว่าเดิมคือ 128 ถึง 130 แรงม้านะครับ วิธีสังเกตว่าเครื่องตัวไหนเนี่ยคือรุ่น Red and Black Top นะครับ คือฝาครอบวาล์วเนี่ยจะเปลี่ยนสีคำว่า 16 วาล์วจากสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีแดงนั่นเอง 4AG 16 วาล์วรุ่นที่ 2 นะครับ จะมีให้เห็นวางกันใน ae92 นะครับผม ต่อไปรุ่นที่ 3 นะครับ คือรุ่น Red Top นะครับ หรือบ้านเราเรียกกันว่าฝาลายนะครับ เนื่องจากรุ่นที่ 3 เนี่ยจะมีฝาปิดหัวเทียนเป็นลายๆนะครับทำให้บ้านเราเนี่ยเรียกกันว่า 4A ฝาลายนั่นเอง เครื่องรุ่นที่ 3 นี้นะครับปรากฏในปี 1988 นะครับ แล้วก็อยู่ในการผลิตจนถึงปี 1992 นะครับ Toyota เนี่ยเพิ่มอัตราส่วนการอัดของเครื่องยนต์นะครับจากเดิม 9.4 ต่อ 1 นะครับเป็น 10.3 ต่อ 1 นั่นเอง เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของความเร็วอากาศของรุ่นที่ 2 นะครับก็คือรุ่นก่อน ซึ่ง Port ID ที่ได้มีการออกแบบใหม่ให้เล็กลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบให้ได้ขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับ จากเดิมคือ 18 มิลลิเมตรนะครับของรุ่นที่ 2 แล้วก็ยังได้เปลี่ยนขนาดของแหวนต่างๆ เล็กน้อยนะครับ เครื่อง 4AG 16 วาล์วรุ่นที่ 3 นี้นะครับจะถูกวางลงใน ae92 ขับหน้านะครับที่มีให้เห็นในบ้านเรานั่นเอง และวิธีสังเกตลักษณะของ 4AG รุ่นที่ 3 นะครับก็คือฝาครอบวาล์วตัวหนังสือ Twin Cam 16 วาล์วด้านบนเนี่ยจะมีสีเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับแล้วก็มีฝาปิดหัวเทียน เพิ่มเข้ามาทำให้มีฉายาในบ้านเราว่าเป็นรุ่นฝาลายนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็คือรุ่น 4AG ZE นะครับคือรุ่นสุดท้ายของตระกูล 4AG 16 วาล์วนะครับมากกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่น 20 วาล์วนะครับผม รุ่น 4AG ZE นะครับผลิตในรูปแบบต่างๆ จากเดือนสิงหาคมปี 1986 ถึง 1995 นะครับ เครื่องตัวนี้จะติดตั้งระบบ supercharge นะครับของรุ่น 4AGE นะครับใช้เครื่องบล็อกเดียวกัน แล้วก็ฝาสูบเดียวกัน 4AG ZE เครื่องตัวนี้นะครับได้ติดตั้งระบบอัดอากาศที่เรียกว่า supercharger เข้าไป หลักการทำงานของมันเนี่ยอาจจะต่างจากเทอร์โบนะครับแต่จุดประสงค์ของทั้งสองอย่างนี้นะครับตรงกันก็คือการเพิ่มอากาศหรือการอัดอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับเพื่อเพิ่มความแรงนะครับเจ้า 4AG ZE Supercharge ตัวนี้ครับแรงม้าจะเพิ่มถึง 145 PS นะครับที่ 6,400 รอบต่อนาที และได้พัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนได้แรงม้าถึง 165 PS นะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยคือ 173 PS เลยทีเดียว ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับในช่วงปี 1987 ถึง 1991 นะครับจะวางอยู่ใน ae92 นะครับเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังวางในรุ่น AE101 AW11 MR2 ae92 Sprinter และ AE101 Sprinter นะครับทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีถูกวางในประเทศไทยเลย จะมีแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เอาละครับนี่ก็คือประวัติเล็กน้อยนะครับแล้วก็รายละเอียดของเครื่อง 4AG 16 วาล์ว 1600 cc แล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำตัว 20 วาล์วมาเจาะลึกกันบ้างนะครับยังไงก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ